สวัสดีค่ะ หัวข้อที่จะเรียนกันต่อไปในวันนี้นะคะ คือการนวดสำหรับทารกนะคะ โดยอาจารย์ภรณีอนุสนธิ อาจารย์สาขาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ การนวดนะคะคือศาสตร์ที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อนะคะทำให้การไหลเวียนของเลือดนั้นดีขึ้น แต่จะมีใครสักกี่คนนะคะที่ทราบว่าการนวดนั้นยังช่วยกระตุ้นในเรื่องของระบบประสาทในสมอง ที่ควบคุมการดูดซึมอาหาร ส่งผลให้ทารกนั้นมีน้ำหนักเพิ่มตามพัฒนาการ ช่วยลดฮอร์โมนที่สร้างความตึงเครียดให้กับทารก ทั้งนี้ยังช่วยให้เด็กนั้นหลับง่ายๆขึ้นนะคะ วันนี้นะคะครูจะสาธิตวิธีการนวดสัมผัสเด็กแรกเกิดนะคะ เราสามารถทำได้ถึงอายุ 3 ปีนะคะ ซึ่งท่านวดในแต่ละท่านั้นมีด้วยกันอยู่ 16 ท่า ซึ่งนักศึกษาสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ การเตรียมตัวก่อนนวดสัมผัสเด็กนะคะ ข้อที่1นะคะ เวลาที่นวดเด็กควรนวดในช่วงที่เด็กอารมณ์ดีนะคะ ไม่หิว เช่น ภายหลังอาบน้ำหรือรับประทานนมอย่างน้อย 1 ชั่วโมง เพื่อให้นมนั้นได้รับการย่อยก่อน ป้องกันการอาเจียน แต่ถ้านวดบางท่าอย่างเช่น ลูบแขนขา ลูบไล้ศีรษะ สามารถทำได้ทุกเวลาค่ะ 2. อุณหภูมิห้องต้องเหมาะสมนะคะ ไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไป เพราะเวลานวดนั้นต้องถอดเสื้อผ้าทารกออกให้หมดค่ะ 3. ก่อนนวดควรล้างมือให้สะอาด และทาแป้งสำหรับเด็ก ถ้ามือผู้นวดแห้งควรทาโลชั่นก่อน เพื่อให้การสัมผัสทารกนั้นเรียบลื่นและสม่ำเสมอ ไม่เช่นนั้น ผิวของทารกอาจเกิดการระคายเคืองได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะทราบเบื้องต้นก่อนว่า ทารกนั้นมีภาวะแพ้ครีมหรือโลชั่นอย่างอื่นหรือไม่นะคะ 4. ให้ทารกนอนบนเบาะนุ่มๆ หรือปูผ้าเนื้อหนาๆ อย่างเช่น ผ้าขนหนูนะคะ ปูลงบนพื้นเพื่อให้ทารกได้นอนอย่างสบาย ขณะที่นวดกล้ามเนื้อหูรูดจะผ่อนคลาย ทารกอาจจะปัสสาวะได้ เพราะฉะนั้นควรเตรียมผ้าอ้อมสำเร็จรูปไว้เปลี่ยนด้วยค่ะ ท่านวดบริเวณศีรษะและใบหน้านั้น เป็นท่าที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ท่าด้วยกัน ท่าแรกก็คือท่าคาดผม ท่าที่2คือท่ายิ้มแฉ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูท่าแรกกันเลยนะคะ ท่าคาดผมค่ะ ท่าที่1นะคะ ท่าคาดผม ขั้นตอนง่ายๆก็คือ จัดท่าให้เด็กนอนหงาย วางฝ่ามือทั้งสองบนศีรษะ เราจะใช้นิ้วประสานกันเล็กน้อยตรงแนวกึ่งกลางของศีรษะ จากนั้นลูบลงไปจนถึงปลายคางค่ะ ท่าที่2ท่ายิ้มแฉ่ง ท่านี้นะคะจะช่วยกระตุ้นการกิน การดูดกลืนของทารก และยังช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในช่วงที่ฟันกำลังเริ่มขึ้น ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง วางตรงกลางเหนือริมฝีปากบน แล้วลากออกมาเป็นเส้นตรงจนสุดขอบปาก ทำแบบนี้ซ้ำๆกัน5ครั้งนะคะ ต่อจากนั้น นวดบริเวณริมฝีปากล่าง ในลักษณะเดียวกันอีก5ครั้งค่ะ ต่อไปเป็นท่านวดบริเวณหน้าอกนะคะ ท่านวดบริเวณหน้าอกนี้จะช่วยเสริมจังหวะการทำงานของปอดและหัวใจให้ดีขึ้น ช่วยให้เด็กหายใจได้อย่างปลอดโปร่ง ซึ่งมีท่าหลักคือท่าเปิดหนังสือค่ะ ท่าเปิดหนังสือนั้นนะคะ นักศึกษาจะใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง ลูบไล้จากบริเวณกลางอก แยกมือออกจากกันไปทางด้านข้างของลำตัว ตามแนวซี่โครง โค้งลงมาชนกันที่กลางท้องน้อย โดยให้ตำแหน่งการเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นจนจบ เหมือนการวาดรูปหัวใจค่ะ ท่านวดบริเวณแขนและมือ ท่านี้นะคะ จะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดต่างๆ บริเวณกล้ามเนื้อแขนและมือนะคะ เราจะกระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิตจากปลายแขนกลับเข้าสู่หัวใจ ถ้าจอดป้ายรถเมล์นะคะ เราจะจับข้อมือเด็กยกขึ้นเหนือศีรษะ นวดบริเวณใต้รักแร้นะคะ ซึ่งเป็นบริเวณของต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ เราจะนวดแขนทีละข้างนะคะ โดยจับแขนทารกยกขึ้น แล้วใช้มืออีกข้างจับรอบแขน นวดคลึงเป็นห่วงวงกลม จากต้นแขนค่อยๆเลื่อนไปสู่ข้อมือ แล้วเลื่อนลงไปต้นแขน ทำแบบนี้ขึ้นลงนะคะ สลับกันไปสลับกันมานะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ ท่านวดท้องนะคะ ท่านวดท้องนั้นจะเป็นท่านวดกระตุ้นระบบทางเดินอาหารค่ะ ท่านี้ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกล้ามเนื้อ และระบบทางเดินอาหาร เราจะแบ่งออกเป็น5ท่าย่อยๆนะคะ ท่าแรกนะคะ ท่าไอนะคะ เราจะใช้ฝ่ามือลูบเป็นเส้นตรงจากใต้ราวนมด้านซ้าย ถึงบริเวณท้องน้อยเป็นรูปตัวไอ เราจะทำด้านขวาของผู้นวดนะคะ ต่อไปท่า Love นะคะ เราจะใช้ฝ่ามือลูบเป็นตัว L กลับบริเวณท้อง เริ่มลากจากมือซ้ายไปขวา ตามแนวนอนถึงใต้ชายโครงซ้าย แล้วลากลงตรงๆถึงบริเวณท้องน้อยค่ะ ท่ายู เราจะใช้ฝ่ามือลูบบริเวณท้องเป็นรูปตัวยูคว่ำนะคะ โดยเราจะเริ่มจากท้องด้านขวาของเด็ก ไปยังด้านซ้ายค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ต่อไปนะคะท่าปูไต่พุง เราจะใช้นิ้วมือข้างขวาเดินไต่บริเวณท้องน้อย โดยเริ่มจากด้านขวาของเด็ก เหมือนกับการเล่นปูไต่ค่ะ ท่ารหัสวิทน้ำท่านี้นะคะเราจะวางฝ่ามือทั้งสองข้างตั้งฉาก โดยเริ่มจากใต้ราวนม เคลื่อนมือจากด้านล่างถึงบริเวณท้องน้อยทีละข้าง ทำเป็นจังหวะ เมื่อมือข้างหนึ่งเคลื่อนลงจนสุด เราก็จะเริ่มอีกข้างหนึ่งเคลื่อนลงล่างนะคะ เราจะทำสลับกันแบบนี้ทำ5ครั้งนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะใช้มือข้างซ้าย จับข้อเท้าทั้งสองนะคะ รวบเข้าด้วยกันนะคะ ประโยชน์ของท่านี้ก็คือมันจะเป็นการช่วยผ่อนคลายในเรื่องของกระเพาะอาหารนะคะ โดยเราจะใช้มือขวาลูบจากชายโครงลงมาเหนือหัวเข่า เราจะทำแบบนี้ประมาณ3ครั้งค่ะ ท่านวดขาและเท้า การนวดขาและเท้าในลักษณะของท่าจะคล้ายกับท่านวดแขนและมือ โดยในส่วนเท้าและข้อเท้าของเด็กนั้นมีความสำคัญเพราะว่าเป็นส่วนที่ใช้รองรับน้ำหนักตัวเมื่อเด็กหัดยืน และเดินนะคะ ซึ่งการนวดเท้าจะเป็นการเตรียมพร้อมให้เด็กในการหัดยืน และเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อขาและเท้าไปด้วยค่ะ ท่านวดขาให้หายเมื่อย นวดขาทารกทีละข้างนะคะ โดยจับขายกขึ้น ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับรอบขานวดคลึงเป็นวงกลมนะคะ เราจะเริ่มจากต้นขาค่อยๆเลื่อนไปสู่ปลายเท้า แล้วเคลื่อนลงโดยทำขึ้นลงสลับกันทำแบบนี้5ครั้งค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้คลึงรอบๆข้อเท้าเด็กอย่างนุ่มนวลนะคะ ให้รอบข้อเท้าเลยนะคะ คลึงรอบตาตุ่มแล้วก็บริเวณเอ็นร้อยหวายค่ะ ถ้าคลึงฝ่าเท้า เราจะใช้นิ้วหัวแม่มือ นวดฝ่าเท้าเด็กจากส้นเท้าขึ้นมาที่นิ้วเท้าเด็กทุกนิ้วนะคะ ทำขึ้นมาทีละนิ้วนะคะ จากนั้นลูบบนฝ่าเท้าเด็กเข้าหาคนนวด ท่านวดหลัง ท่านวดหลังก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ทารกโปรดปรานมากนะคะ เพราะว่าเป็นการนวดที่ผ่อนคลายนะ ก็จะมีท่าที่เราจะใช้นวดหลังก็คือท่าเดินหน้าถอยหลังนะคะ ซึ่งเราจะจับทารกนอนคว่ำ เราจะใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง ลูบตามขวางไปตามแผ่นหลังของทารกนะคะ โดยทำสลับมือซ้ายขวาพร้อมๆกันนะคะ มือขวาลูบเข้า มือซ้ายลูบออก โดยลูบจากช่วงบนลงไปสิ้นสุดบริเวณก้นกบนะคะ เคลื่อนขึ้น เคลื่อนลงสลับกันทำแบบนี้ประมาณ 5 ครั้งค่ะ ท่าบริหารร่างกายนะคะ ท่าบริหารร่างกายเป็นท่าที่ต้องทำด้วยความอ่อนโยน เพื่อยืดแขนขา เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และช่วยให้ข้อต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่าไขว้แขน เราจะจับทารกนอนหงายนะคะ ใช้มือทั้งสองข้าง จับข้อมือทั้งสองข้างของทารกมาไขว้กันที่บริเวณหน้าอก เราจะนับ 1 2 3 แล้วกางออก โดยยืดแขนของเด็กออกไปจนสุด นับเป็น1ครั้ง เราจะทำอย่างนี้เป็น5ครั้งนะคะ ท่าไขว้ขา เราจะจับข้อขาทั้งสองข้างของทารก ดึงมาไขว้กันที่บริเวณท้อง จะทำท่านี้คล้ายท่านั่งขัดสมาธินะคะ เราจะนับ 1 2 3 แล้วกางขาเหยียดตรงออก แล้วไขว้ขาทั้งสองข้างเข้าหากันอีกครั้งค่ะ จากการนวดนั้นนักศึกษาเห็นว่าเป็นยังไงคะง่ายหรือเปล่าคะ ซึ่งในการนวดแต่ละครั้งนะคะ ควรจะทำประมาณ 5-10 ครั้ง โดยใช้เวลาในการนวดประมาณ 15-30 นาทีนะคะ ที่สำคัญการนวดในแต่ละครั้งนะคะ ยังเป็นการถ่ายทอดความรักผ่านทุกสัมผัสที่เราได้สัมผัสทารกไปนะคะ ในขณะนวดเนี่ย นักศึกษาควรแนะนำว่าให้ผู้ปกครองนั้นควรจะสบตากับทารก พร้อมๆกับการพูดคุยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนนะคะ เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับแม่แล้วก็เด็กด้วยนะคะ เป็นไงคะไม่ยากเลยนะคะ หวังว่านักศึกษาคงจะสามารถปฏิบัติตามได้และสามารถให้คำแนะนำกับผู้ปกครองได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ